คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะหลายๆคนได้ติดตามข่าวคุณเบนซ์
ค่ะ
เรซซิ่งอดีตสามีของคุณแพท
อืม
ณปภา
จ้ะ
ได้ออกจากเรือนจำกันไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันมี moment หนึ่งที่แฟนๆรวมไปถึงหลายๆคนเนี่ยรอคอย
ค่ะ
นั่นก็คือ moment ที่พ่อแม่และลูกได้อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเรามีคลิปนี้ให้คุณผู้ชมดูค่ะ
เร็วๆดีๆเอาดีๆ บ้างสิ เร็วๆ กอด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  สามคนสามคน เอาผู้บอกว่าสิ เละเร็วกอดหน่อยเร็ว
เอ็นดู
โอ้โหเห็นแล้วขนลุกเนาะ
โอ้เนาะ
คือละมุนละไมมากเลยอ่ะ
เราได้เห็นภาพนี้สักทีดีใจด้วย
ใช
ใช่
นะ
มันเป็น moment ที่แบบครอบครัวเขารอคอยอ่ะอย่าว่าแต่
่แล้วกอด เลสมากอดหน่อย
ค่ะ
ครอบครัวเลยทางเราเองก็ลุ้นไปด้วยนะ
ค่ะ
โอ้
เป็นภาพแห่งความประทับใจ
นี่ไง 3คนพ่อแม่ลูก
เป็นอ้อมกอดที่เชื่อว่าทุกคนในครอบครัวรอคอยกว่า 3 ปีนะคุณผู้ชมกว่า3 ปีที่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้า
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
พร้อมตาพ่อแม่ลูก
อืม
เมื่อวานนี้เป็นบรรยากาศแห่งความตื้นตันใจจริงๆค่ะหลังจากที่คุณเบนซ์
อืม
เรซซิ่งได้กลับสู่อิสรภาพภาพเนี้ย
ค่ะ
เป็นคลิปที่คุณเจนอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของแม่แพทเนี่ยเขาได้บันทึกเอาไว้
ค่ะ อืม
เมื่อวานนี้ค่ะทั้งแม่แพทแล้วก็น้องเรซซิ่งไปรอรับคุณเบนซ์ออกจากเรือนจำด้วย
ค่ะ
ก่อนที่ทุกคนจะเดินทางมาที่บ้านของคุณเบนซ์
อืม
พอมาถึงบ้านก็ได้มีการพูดคุยถามไถ่ตามประสาคนในครอบครัวเนาะแล้วก็นี่ค่ะนั่งกินลูกชิ้นปิ้งกันเนี่ยแหละแบบ
อืม
อา
เออ
จอยๆเลยหลายคนเห็นภาพก็ประทับใจไปตามๆกัน
ค่ะ
อืม
แล้วก็พากันบอกว่าอุ้ยน้องเรซซิ่งเนี่ยโตมาแล้วเหมือนป๊าป๊ามากเลยนะ
อ๋อ
เป๊ะ อย่างกับฝาแฝด
หลายคนบอกเหมือนมาก
อืม
แล้วตามประสาคุณแม่สายฮาคุณแม่แพทของเรา
ค่ะ
ชีเจออดีตสามีทั้งทีก็เลย
เออ
ค่ะ
ยิงคำถามใส่สักนิดนึงว่า
บอกว่า
เธอฉันสวยขึ้นไหมอ่ะอ้าว
เออ
งานนี้อดีตสามีคุณเบนซ์
คุณเบนตอบว่า
เรซซิ่งจะตอบว่ายังไงไปฟังค่ะ
ฉันสวยเหมือนเดิมเหรอ
สวยเหมือนเดิม
กว่าเดิมได้ไหมทำมาเยอะกว่าเดิมได้ไหมทำมาเยอะ
เอ็นดู
กว่าเดิมได้ไหมฉันเสียเงินไปเยอะ
คุณเบนเลสซิ่งทำหน้าไม่ถูกเลยเออต้องตอบว่าสวยขึ้นใช่ไหมเออ้
โอ
คุณผู้ชมค่ะและล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะก่อนหน้านี้ค่ะแม่แพทเนี่ยเขาบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยแล้ว
ค่ะ อืม
อ้าว
เขาอัด
อืม
จ้ะ
คลิปเอาไว้ว่าไปดูดวงมา
ค่ะ
อืม
แล้วหมอดูทักว่าเร็วๆนี้จะมีเรื่องน่ายินดีขึ้นเกิดขึ้นกับชีวิต
เอาแล้ว
และ
แม่นมาก
เออ
เรื่องน่ายินดีเนี่ย จะใกล้สิ้นสุดการรอคอยแล้ว
โอ้โฮ
อา
เราไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
เรื่องราวก็คือว่าก่อนหน้านี้เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนเนี่ยมีการไปเช็คดวงเปิด ซึ่งเราเช็คดวงกันอยู่แล้ว โดยปกติเกือบทุกเดือนทุก2เดือนไพ่ครั้งล่าสุดที่มันขึ้นเนี่ยไพ่ดีมาก ซึ่งเขาก็ทำนายว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น แล้วก็หลังจากที่ราหูย้ายเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรารอคอยทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลาย แล้วมันจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น ตอนนี้มันมีสิ่งเดียวที่เรารอคอยแล้วรอคอยมานานหลายปี แล้วมันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วตามที่ทุกคนได้เห็นข่าว ก็คือสิ่งที่เรารอคอยมานาน มันจบแล้ว
แม่นจนขนลุก่ใช้คำนี้เลยอืม
นี คือจะบอกว่าแม่แพทเนี่ยเขาเป็นคนที่เช็คดวงเป็นประจำแล้วหมอดูที่ทักเนี่ยเขาทักมาล่าสุดเลยว่าเนี่ยใกล้จะสิ้นสุดการรอคอยแล้วข่าวดีกำลังจะมาถึงแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเมื่อวานเนี้ยคุณเบนซ์ เรซซิ่งอ่ะ
อืม
ได้รับอิสรภาพแล้วไม่รู้ว่าจะหมายถึงข่าวดี
จ้ะ
ค่ะ
เรื่องนี้หรือเปล่าด้วย
เออนะมันประจวบเหมาะกันพอดีแบบเป๊ะแบบนี้
อืม
ใช่
ใช
เลยนะ
ไงโอ
่
เออนะคุณ
เออค่ะ
้
ผู้ชมค่ะไม่เชื่อแต่ก็แอบนิดนึงก็แล้วกัน
อืม
เอออ่ะ